สิงโตสิเอาแค่นี้เนี่ย
เอ้ย
ก็อย่างนี้
มา
ไม่ว่า
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พามาเลาะรอบดึก มาเบิ่งบรรยากาศในอำเภอรอบดึกพี่น้อง อุ้ยลาบเป็ดยโส ลาบเปิดใหม่ ลาบเปิดใหม่ว่าซั่นร้านเปิดใหม่ หน้าปั๊ม ปอตอทอ แม่ค้าพ่อค้า พามาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง พอดีน้องบีเข้ามาไอ้ธุระในเมือง บ่แม่นในบ่แม่นในเมืองอำเภอ ในอำเภอ ฝนบ่ได้ตกเด้พี่น้องกระจกมันมัว ก็เลยล้างซื่อซื่อ บรรยากาศ มีสมุยมานำนั่งอยู่เบาะหลัง มีลูกน้องมากินพร้อม พอดีน้องบีเขามาจ่ายงวดรถพี่น้อง ก็เลย แวะพามาถ่ายเบิ่งบรรยากาศซื่อซื่อดอก พอเด็กน้อยเลิกมาค่ำก็เลยได้มาจ่ายค่ำก็เลย พาน้องพิมพ์ เขามาเล่นนำซื่อซื่อน้องมายเพิ่นคาเฮ็ดการบ้านแม่ชวนบ่มายบ่ทันไปแม่ มายอาบน้ำก่อนว่าซั้น
ชีวิตยังมีชีวิตต้องดิ้นต่อไป
พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งในเมืองเสพี่น้อง ในอำเภอเส เบิ่งบรรยากาศ อันนี้เป็นร้านพ่อเด็กน้อยเฮ็ดงานเนี่ย
รถไฟอะ
รถรถลาด นี่ก็จะเป็นพวกขายสินค้าพวกก๋วยเตี๋ยวอิหยังก็มีกลางคืนพี่น้อง แต่ว่าเรามีกับข้าว พอเด็กน้อยเพิ่นก็ได้น้ำพริกไอ้กระปุกอันน้อยน้อยนั่นแหมพี่น้องอันละแปดบาทน่ะ แกจะมักกิน เห็นบ่บรรยากาศ คนก็หลายอยู่เดะ แนวคนออกมาแบบเขาเจ้าส่วนมากในเมืองเพิ่นออกมากินข้างนอกเนาะ กินก๋วยเตี๋ยวกินอิหยังบรรยากาศก็ว่ากันไปพี่น้อง
หุงข้าวบ่
หุงข้าว
รีบกินยำบ่
อันนั้นแกงไตปลา อันน้ำพริกไตปลาก็ยังเดะ
ฉันจะกินอะไรเดี๋ยวไปเดินตลาดกัน
อยากกิน
ตลาดแลง
อืมนานๆกินข้าวซื้อกับข้าวไปกิน
นี่ไง
โดนแล้วเด้อพี่น้องบ่ค่อยได้มาแวะตลาดแลงปานใด ตั้งแต่น้องพิมมาโรงเรียนเพราะว่าบ่ายสามบ่ายสามครึ่งน้องบีก็ออกไปก็เมื่อยบ่อยากขี่รถเข้ามาอีกแหม เลยบ่บ่ค่อยได้มาแวะตลาดแลง แต่ว่าก็บ่ค่อยได้มานั่งติดไฟแดงอยู่นี่จักเที่ยเดะมีแต่เลี้ยวขึ้นนี่ไปเลยเลี้ยวเข้าซอยนี้
อันนี้เขาเข้านังติดไฟแดง
แม่น
ไม่อยากกิน
เขาก็ได้ตรงหน้า
ใช่ เดี๋ยวยายเจ็ด เดี๋ยวเขาจะยังไม่จอดที่
เอาไหน
รถจำมาจอดนี่แต่ใดเด้อล่ะ
บอกแล้วแล้วแต่เขาแล้วคือเพจเราเราดีเถอะ
อันนี้ก็สิมีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านบะหมี่กวางตุ้ง
แล้วก็ล่าง
แม่นบ่อ่านถูกบ่กวางตุ้งบะหมี่กวางตุ้งพี่น้อง
และก็ร้านอะไรนะหอยหอย
หอยทอดผัดไทยแล้วก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนี่แม่นหมดเลยพี่น้องเส้นเส้นนี่อ้อมอ้อมเซเว่นนี่แม่นหมดเลย
อืม
ไผหิวกลางคืนก็แวะมา
ปิดแล้วหมดตลอด
อิหยัง
พิมพ์ยืนซื้ออย่าดิ้นนะ
อันใดอันใดปิด
ก๋วยเตี๋ยว
อ๋อเขาคันยามอั่นเรามาทันก็ทันพี่น้อง
สาขา
บางเที่ยมันหมดเร็วเขาเจ้าก็ปิดเร็วคือกันนั่นล่ะ
พิมพ์พิมพ์
เอ้า กำลังสิว่าคือบ่ทันได้ไฟเขียว
อย่าไปหัวด่วน
จับดีดีมันสิหัวสักลงพี้เดะ
มันบอก
นั่งลงข้างล่างดีดี เอ้าอิหยัง เมาบ่ คือขี่มอไซค์จั่งซั้น ฮ้อนสิมาโบกรถอั่น
อาหารใช่เนาะอาหาร
บ่นั่น
เขาลงพัก
อันนี้จะเป็นตลาดแลงพี่น้อง โต้รุ่ง นี่เดี๋ยวเราสิพามาเบิ่ง เป็นตลาดแลงว้ายรถหลายแรง
อย่าง เป็นมัน
เออมีหม้องจอดอยู่เฮ้ย
เฮ้ยสะดวกสบาย
ได้ได้
อะไรเยอะแยะ
เป็นตลาดแลงเขาเจ้าสิถอยได้บ่ล่ะ
บอก แบบนี้แหละว่าเราที่ถ้าเราไปจอดที่ไหน
จอดถอยจอดทางพู้นจอด
โอเค
คือเขาเจ้าแหมเราเอาหัวซุกออกไปพู้นก็ได้ ไปทางหม้องศรีสวัสดิ์น่ะ ซุบนี่เลี้ยวไปบ่ได้มันมันเบียดกัน นี่เขาเจ้าก็จอดคือกันเด้อล่ะเฮ้ย ยามนั้นเพิ่นถอยเพิ่นก็กลับหัวหั้นก็ได้ มันพื้นที่มันกว้างอยู่
จอดนี่
อื้อ
จอดแป๊บเดียว
อันนี้น่าจะเป็นร้านเพิ่นมั้ง อาจจะเป็นร้านขายยา อ่ะถือถือเอาเงินนะ อ่ะเราสิพา ลงไปเบิ่งพี่น้อง เหยียบลงเลยลูก อื้อ ลงมา นั่นเฮียลงแล้วขนม อันนี้เอาเอาไปเข้าในหันไว้ ก็จะเป็นอยู่ใน อำเภอเสเป็นโรงเรียนนะพี่น้อง รถเด้อรถเด้อ เป็นรถ รถหลายรถหลาย อันนี้เป็นโรงเรียนหนองหนองไม้ มาค่ะค่ะเพิ่นก็มา ซื้อของซื้อขนมเดี๋ยวน้องบีสิพาไป ขอแค่ฮอดแปดนาทีก็พอแล้วพี่น้อง ข้างล่าง นี่ก็จะเป็นขนม อันนี้เป็นโรตี ฮะ เอาย่างลงไป จับพ่อไป
เออลูกลงได้
จับรถรถรถ ตลาดแลงของเรา บรรยากาศ ก็จะมีกับข้าวกับน้ำหลายอย่างพี่น้อง เนาะ น้องบีบ่อยากลงไปถ่ายข้างล่างเดี๋ยว อายเขาเจ้า มื้อนี้พามาเลาะทั่ว ตลาดยามมื้อแลง เนาะ บรรยากาศก็ ไอ้สิอันนี้จักหน่อย ย่างไปเลาะเบิ่งนำกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องบีนำเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมาเนาะ เพราะว่าเด็กน้อยย่างไปแล้ว กับข้าว หลายอย่าง หลายอย่างหลายอย่าง เพิ่นไปซื้อยำ ข้าวกับข้าว กำลังพากันซื้ออันนี้อยู่ ไปไปก็พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามคลิปนี้นำ นะ วันนี้น้องบีลำลาไปก่อน กราบสวัสดีจ้า